รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุก ONUMA เกษตรพืชผลนะฮะทุกวันเสาร์เที่ยง 20 นาทีค่ะเราจะมาติดตามทุกร้อนของพี่น้องประชาชนและหาแนวทางแก้ไขปัญหาหาทางออกของปัญหาเหล่านั้นร่วมกันนะคะวันนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเราจะได้เห็นนะฮะถึงสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ในแต่ละพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องของสาธารณูปโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบไฟฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไฟรั่วไฟช็อตนะฮะตลอดจนอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่มีน้ำเข้าถึงนะฮะหลังจากเกิดน้ำท่วมไปแล้วพี่น้องประชาชนจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรเรื่องนี้นะเป็นประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันค่ะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะท่านรองผู้ว่าประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์ให้เกียรติสนทนากันในเรื่องนี้สวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราใกล้ชิดพี่น้องประชาชนนะฮะ74 จังหวัดใช่ไหมฮะทั่วประเทศที่เราดูแลแล้วก็ใน74
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
จังหวัดก็เจอปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่น้อยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ตลอดทั้งปี 68 เนี่ยเรามีการประเมินภาพรวมอย่างไรบ้างคะท่านรองคะ
จริงๆแล้วปี 68 ก็เป็นปีหนึ่งที่น้ำท่วมเยอะ แล้วก็ท่วมมากด้วยครับไล่ตั้งแต่ภาคเหนือ
ค่ะ
มาจนภาคกลาง ซึ่งก็เกือบจะบรรเทาไปแล้ว แต่พอมาถึงตอนนี้ภาคใต้เริ่มหนักสุดนะครับ เกือบทุกจังหวัดในภาคใต้เนี่ยมีผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ และที่สำคัญก็คือมีประมาณอยู่ประมาณ 4-5 จังหวัดเนี่ยที่กระทบมากนะครับไล่มาตั้งแต่นราธิวาส
ค่ะ
ปัตตานี พัทลุง ยะลา และที่สำคัญก็คือสงขลา ก็คือหาดใหญ่นั่นเองนะครับที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเลยนะครับ
หาดใหญ่ ค่ะในระบบไฟฟ้าที่บอกว่าเราได้รับผลกระทบเนี่ยเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็คือ พอน้ำมันมาแรงๆเนี่ยน้ำมาเยอะๆเนี่ยเราจ่ายไฟไม่ได้หรอก เพราะว่า ถ้าจ่ายไปไฟก็จะไปอันตรายครับไปช็อตไปดูดคนเสียชีวิตนะครับ
อันตราย
เพราะฉะนั้น นอกจากที่ระบบมันจะต้องมันก็เสียหายอยู่แล้วด้วยจ่ายไม่ได้อยู่แล้วด้วยเราก็ไม่สามารถจ่ายได้ด้วยเนี่ยมันก็เลยมีผลกระทบมาก โดยเฉพาะระบบจำหน่ายที่ท่วมน้ำท่วมหรือว่าที่มันโดนน้ำพัด จนเสาล้มมั่งอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็กระทบมากเหมือนกัน
อย่างภาพที่พี่น้องประชาชนเราเห็นได้ง่ายก็คือ1เสาไฟ อาจจะมีล้มบ้างแต่ว่าอย่างตามบ้านที่เราเห็นน้ำท่วมจนมิดหลังคานี่โอ้โห มิเตอร์อะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างคะท่านรองคะ
ครับ ถ้ากรณีที่น้ำไม่ท่วมมิเตอร์ มันก็ไม่เป็นไร แต่ที่ผ่านมานะครับทุกที่ที่มันท่วมหนักๆเนี่ยท่วมมิเตอร์หมดเลย
อืม
ครับก็ทำให้มิเตอร์ตัวนี้ชำรุดเสียหายต้องเปลี่ยน ครับอันนี้คือกระทบแน่ๆก็คือมิเตอร์ส่วนหม้อแปลงไฟฟ้าจุดไหนที่มีน้ำกระท่วมน้ำเข้าไปในหม้อแปลงเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ไม่เยอะเพราะว่าหม้อแปลงเราตั้งสูง
อืม ค่ะ
นะฮะ
ในกรณีน้ำท่วมเช่นนี้นะฮะนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยของทางท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ตามเนี่ยเรามีการสั่งการกันมายังไงบ้างคะท่านคะ
ครับเดิมเนี่ยข้อสั่งการหรือว่า scope การทำงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะให้พี่น้องที่ผลกระทบจากน้ำท่วมได้ไฟใช้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับการสื่อสารต่างๆส่วนราชการต่างๆโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเราต้องชาร์จให้มีไฟฟ้าให้ใช้ได้เร็วที่สุด
อือฮึ
อันนี้คือข้อแรก
ค่ะ
ข้อต่อมาก็คือพี่น้องประชาชนที่เป็นที่อยู่อาศัยทั่วไปก็ต้องมีไฟฟ้าใช้แต่ต้องใช้อย่างปลอดภัยนะครับเดิมทีเนี่ยเราก็คิดว่าเราจ่ายไฟตั้งแต่สายส่งมาที่สถานีมาที่ระบบจำหน่ายแรงสูงมาที่หม้อแปลงมาที่ระบบจำหน่ายแรงต่ำแล้วก็มาที่มิเตอร์น่าจะจบ
ค่ะ
แต่ณวันนี้มันต้องเปลี่ยนไปครับท่านนายกโดยท่านนายกรัฐมนตรีทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองนะครับก็สั่งมาเลยว่า
ค่ะ อือฮึ
มันไม่พอแค่นั้นหรอกเราจ่ายมาที่มิเตอร์แล้วยังไม่พอ
อือฮึ ค่ะ
เราก็ต้องเอาไฟจากมิเตอร์เข้าไปให้พี่น้องได้มีไฟใช้
อืม
ให้ได้ครบให้ได้มากที่สุดครับผมและได้อย่างปลอดภัยด้วย
ค่ะ ยก ยกตัวอย่างอย่างที่หาดใหญ่นะฮะน้ำท่วมตั้งแต่วันที่22 23นะฮะแล้วก็โอ้โหท่วมยาวมาจนถึงประมาณเกือบปลายเดือน
ครับ ใช่ครับ
พฤศจิกายนนะทันทีเมื่อน้ำลดแล้วเนี่ย ระหว่างน้ำท่วมนี่คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราต้องทำยังไงบ้างคะเร่งตัดกระแสไฟเร็วแค่ไหนยังไง
แผนแรกเลยก็คือ
ค่ะ
ตอนที่น้ำมันท่วมรุนแรงเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเฉพาะจุดที่มันมีไฟฟ้าที่เป็นไม่ท่วมเพื่อที่จะสงวนให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นแผนที่สำคัญก็คือทำยังไงที่จะตัดไฟในจุดที่มีน้ำท่วมให้เร็วที่สุด
อืม ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวประชาชนที่อยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือต้องตัดหมดถ้ามันไม่สามารถจ่ายได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนที่หาดใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนให้รัดกุมมากว่าตัดไฟให้ถูกต้องแล้วก็ต้องให้เร็วที่สุดถ้าจุดนั้นมีปัญหากระทบกับการใช้ไฟเรื่องของความปลอดภัยอันนี้คือ
เหมือนที่หาดใหญ่ อืม
ครั้งแรกเลยในก่อนที่น้ำท่วม
ค่ะแล้วพอน้ำลดลงปุ๊บเราทำยังไงต่อครับท่านรองคะ
ครับอันนี้ก็สำคัญอีกหลังจากที่น้ำลดการฟื้นฟูระบบไฟฟ้าทั้งหมดจะต้องให้เร็วที่สุดนะครับต้อง support พี่น้องประชาชนส่วนราชการผู้ใช้ไฟรายใหญ่รายสำคัญทั้งหมดให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางแผนมีการระดมสภากำลังทั้งหมดทรัพยากรทั้งหมดที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีเพราะเราดูแลรับผิดชอบ74จังหวัดนะครับเราก็ระดมทีมงานกันพนักงานจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั้ง74จังหวัดณวันนั้นเราระดมมาเกือบ 2,000 คน
ที่หาดใหญ่เหรอคะที่ไปฟื้นกันนะฮะ
ที่หาดใหญ่ครับ เพราะว่าที่หาดใหญ่หนักสุดครับใช่
อ๋อแล้ว 2,000 คนพอมาถึงหาดใหญ่นี่โอ้โหวางระบบการทำงานยังไงเพื่อที่จะช่วยประชาชนให้ได้รวดเร็วที่สุดคะ
ครับอันดับแรกเลยก็คือว่าเรามาตรวจสอบว่าผู้ใช้ไฟ ที่หาดใหญ่เนี่ยที่ผลกระทบนะครับณวันนั้นที่เราไปตรวจสอบประมาณ 176,019 ราย
176,000 กว่าโอ้โห
76,019 ราย ก็คือ
ค่ะ
โดนน้ำท่วมเนี่ยกระทบ เราก็ต้องพยายามจ่ายไฟกลับคืนมาให้เร็วที่สุด มันมีระบบสายส่ง 115 kV ที่เสาหัก
อ่าฮะ
เป็น10ต้นเนี่ยเราก็ต้องระดมทีมงานมาปักเสาพาดสายใหม่ มีสถานีที่มีผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างเช่นสถานีหาดใหญ่เป็นต้น
อืม ค่ะ
เราก็ต้องระดมคนไปซ่อมมัน
อือฮึ
นะครับเราระดมผู้เชี่ยวชาญของทั้งส่วนกลางและก็12 เขตก็คือ74จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ไปซ่อมสถานีไฟฟ้าทั้งหมดที่มีผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ที่หาดใหญ่นะครับ
อือฮึ ค่ะ
รวมทั้งระบบจำหน่ายแรงสูงที่มีเสาล้มต่างๆเราก็ต้องไปปักเสาพาดสายระบบ 33 kV นะครับเราก็ต้องเร่งทำให้เสร็จเร็วที่สุด
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเรื่องของระบบหม้อแปลงที่รับมาแล้วก็ระบบไฟฟ้าแรงต่ำแล้วก็มิเตอร์
อืม ค่ะคือที่พูดมานี่จะเป็นส่วนกลางนะที่อยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราใช่ไหมฮะที่เราต้องดูแลแต่กำลังนึกถึง
ใช่ครับใช่ครับ
170,000 กว่าครัวเรือนนะที่ท่านรองผู้ว่าประสิทธิ์ว่าโอ้โหนั่นหมายความว่ามิเตอร์ก็จะประมาณ 170,000 มิเตอร์ครัวเรือนด้วยไหมฮะแต่ละบ้านนี่
พอเราเข้าไปในพื้นที่แล้วก็จะมีบางส่วนที่ไม่มีน้ำท่วมถึงขนาดนั้นก็จะมีต้องเปลี่ยนเฉพาะว่าสรุปแล้วก็ประมาณ 120,000 เครื่องได้ที่น้ำท่วม
โอ้
ถึงมิเตอร์
แต่ 120,000 เครื่องก็ไม่ใช่น้อยนะท่านผู้ชมนี่คือเฉพาะพื้นที่หาดใหญ่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้าว่าเอาแล้วเราจะฟื้นได้เร็วแค่ไหนยังไงกำลังคนเท่าไหร่ถึงจะพอ
ก็ไม่ใช่น้อย ครับ
กับความเสียหายที่เกิดขึ้นสักครู่ค่ะ หลังได้รับแจ้งว่าหลายชุมชนในจังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสได้รับผลกระทบน้ำท่วมอย่างรุนแรงและต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนภารกิจครั้งนี้เริ่มต้นจากที่คุณ ONUMA เกษตรพืชผลผู้ดำเนินรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้รับการประสานจากนายปิยศริวัฒนวรางกูลเลขาสอบต.ซึ่งได้แจ้งถึงความเดือดร้อนของประชาชนจำนวนมากทำให้รายการรีบถ่ายทอดข้อมูลไปสู่มูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์เพื่อดำเนินการช่วยเหลือโดยทันทีในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นางเทียนรัตน์ นวมวัฒน์ประธานมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ได้นำทีมพันธมิตรภาคเอกชนเข้าร่วมสนับสนุนประกอบด้วยนายกมลธร โกมารทัศน์ผู้จัดการส่วนสื่อสารองค์กรบริษัทไทยสมายบัสจำกัดนายสรัญยูสอนกำเนิดผู้จัดการอาวุโสฝ่ายชุมชนสัมพันธ์บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนจ่าสิบเอกหญิงวรรณภาปานสุขผู้ช่วยผู้บริหารบริษัทไปลี่เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนายโกมลเนติประมุขและคุณอันธิกาเนติประมุขผู้บริหารบริษัท SC Paper Pack จำกัดและนางสาวรัศมีแขวงชาดากุลรองผู้จัดการใหญ่ส่วนบริหารบริษัทไทยสแตนเล่การไฟฟ้าจำกัดมหาชน คณะดังกล่าวได้ร่วมส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมโดยสิ่งของที่ส่งมอบประกอบด้วยข้าวสารผ้าห่มกันหนาวขนมเส้นบุกปรุงรสหม่าล่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซึ่งการรับมอบจัดขึ้นที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบก โดยมีพลโทนพดลแก้วกำเนิด รองผู้อำนวยการใหญ่สายงานปฏิบัติการททบ 5 เป็นผู้แทนรับมอบ ก่อนขนส่งสิ่งของทั้งหมดขึ้นรถบรรทุกที่ได้รับการสนับสนุนจากสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย โดยมีดร.ทองอยู่คงขันประธานสหพันธ์มาร่วมรับมอบสิ่งของ และส่งต่อไปยังพื้นที่ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และททบ 5 ยืนยันที่จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมความช่วยเหลือจากผู้มีจิตศรัทธาสู่ประชาชนในทุกพื้นที่ เพื่อให้ทุกความเดือดร้อนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันที ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ